ขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าทุกคนที่สอบผ่านระดับที่หนึ่ง พวกเจ้าจะได้รับป้ายทองแดงอันเป็นสัญลักษณ์ของนักรบชั้นล่างของสำนัก สี่ปีนับจากนี้พวกเจ้าจะได้เป็นศิษย์ของสำนักพักมารและได้รับการฝึกฝนวรยุทธ์ เมื่อตอบรับครูฝึกทุกคนในสำนักพักมารรวมทั้งข้าจะไม่อนุญาตให้พวกเจ้าพูดว่าใช่หรือไม่ใช่ จะต้องตอบว่านายท่านเท่านั้น และคำตอบนอกจากนั้นจะมีเพียงการตอบรับตามคำสั่ง เข้าใจไหม นายท่าน ถ้าอย่างนั้น มาเริ่มจัดกลุ่มกันเลยก็แล้วกัน ข้าเตรียมยามาเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มรักษากันเลยดีไหม เออ ท่านหมอ แบ็กจองมะยอง ขอรับ ข้าไม่อยากให้เรียกแค่ท่านหมอเฉยๆ ข้าอยากให้ใส่นามสกุลของข้าลงไปด้วยนะ อ่า ถ้าอย่างนั้น ท่านหมอแบ็ก ตอนนี้อาการของข้าหนักมากเลยหรือ ข้ารู้สึกเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้เช่นกันกับศิษย์ของสำนัก แต่ดูเหมือนว่าการรักษาจะกินเวลาอย่างน้อยสิบสี่ไม่ก็สิบห้าวัน ถึงจะกลับไปฝึกฝนได้ หา ทำยังไงดีล่ะ ถ้านาโนเริ่มทำการรักษาให้เราก็คงจะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าเราหายเร็วเกินไปเดี๋ยวจะเป็นที่สงสัยได้ แต่ถ้าเรารับการรักษาปกติแล้วก็อาจถูกคัดออกจากการฝึก เพราะเราถูกพามาที่ตำหนักยาทันทีหลังจากจบการทดสอบระดับที่หนึ่ง ทำให้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่าเพิ่งท้อใจไป หากเป็นหมอธรรมดาอาจจะใช้เวลารักษาเจ้าเป็นเดือนๆ แต่ข้าผู้นี้คือศิษย์ของหมอมารแบ็กจงอู เวลาการรักษาถึงได้ลดลงขนาดนี้ แต่ว่ามันใช้เวลานานขนาดนั้น อย่าว่าแต่การฝึก คำที่ข้าพูดอาจปลอบใจเจ้าได้ไม่มากนัก แต่ข้าจะแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่เจ้าจะเรียนวรยุทธ์กับผู้พิทักษ์ฝั่งขวาก็แล้วกัน ขอบคุณขอรับ ข้าจะตอบแทนบุญคุณท่านในอนาคตอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าก็ไม่ได้คิดอยากอะไรขนาดนั้น เอาละ ถึงเวลาฝังเข็มแล้ว ถอดเสื้อผ้าก่อนก็แล้วกัน จ้าโอ้ เจ้าหมอนี่ ได้ยินมาว่าไม่เคยเล่าเรียนวรยุทธ์แม้แต่น้อยนี่นา แต่หุ่นดีกว่าที่คิดแฮะ เอิม เขาสัญญาว่าจะไม่เรียนกำลังภายในนี่นา สงสัยจะฝึกฝนร่างกายมาละมั้ง เริ่มที่จุดจงหวาน ตรวจพบเข็มโลหะแหลมคมกำลังจะสร้างความเสียหายกับร่างของผู้ใช้ เข้าสู่โหมดป้องกันฉุกเฉิน ไม่นะ อย่านะนาโน ท่านหมอกำลังจะฝังเข็มเพื่อรักษาข้า เจ้าแยกแยะระหว่างการโจมตีกับการรักษาไม่ได้หรือไง ยุติการทำงานโหมดป้องกันตัวฉุกเฉินจากคำสั่งของผู้ใช้งาน หากนายท่านไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่านี่คือขั้นตอนการรักษา โหมดป้องกันฉุกเฉินจะทำงานโดยอัตโนมัติถึงแม้ว่านายท่านจะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็ตามค่ะ ข้ารู้แล้ว ต่อไปเจ้าไม่ต้องตอบสนองในทุกสิ่งที่ข้ายอมรับเองอีกนะรู้ไหม รับทราบค่ะ โอ้ รู้สึกว่าภายในท้องโล่งสบายขึ้น ค้นหาข้อมูลพร้อมแผนการประกอบเกี่ยวกับเส้นลมปราณทั้งสี่ภายในระบบ ตำแหน่งที่ฝังเข็มมีดังนี้ จงหวาน จี้เฉวีย จั่วชี่เหมิง จั่วเลี่ยนเหมิง เฉวียฉือ เทียนชู่ แล้วก็ชีไห่ หากจุดลมปราณในบรรดาจุดที่กล่าวมาช่วยกระตุ้นกระเพาะที่ได้รับบาดเจ็บให้ปั้นตัวค่ะ โอ้ นาโน ข้อมูลที่เจ้าส่งมาทำให้ข้าเข้าใจได้เป็นอย่างดีเลย ข้าจะฝังเข็มและลมยาไปพร้อมๆกัน เจ้าหลับก่อนก็ได้ ขอรับ ข้าตอบรับไปอย่างนั้นก็จริง แต่นาโนอธิบายให้ข้าฟังทุกอย่างแบบนี้หลับไม่ลง จู้ซานหลี ไทซง ชางชวี อานาโน เจ้าสามารถรักษาแผลช้ำในให้หายได้อย่างรวดเร็วนี่นา แต่ถ้าเขาหายดีเป็นปลิดทิ้งอย่างรวดเร็วอาจถูกสงสัยได้ หลังจากที่เจ้ารักษาข้าให้หายดีแล้ว ตอนที่ท่านหมอตรวจชีพจรเจ้าสามารถทำให้เขาไม่รู้ว่าข้าหายแล้วได้หรือไม่ หลังจากเสร็จสิ้นการรักษาตนเอง เมื่อท่านหมอตรวจชีพจร สามารถเปลี่ยนแปลงชีพจรให้ดูเหมือนว่าอวัยวะภายในยังเสียหายได้อย่างอิสระค่ะ ข้าก็แค่สงสัยขึ้นมานะ แต่ในเมื่อทำได้แบบนี้ก็ดี ถ้าเราหลอกท่านหมอแบ็คได้ตลอด สิบสี่ วันก็เอาเวลาที่เหลือมาฝึกฝนร่างกายภายในกับผู้พิทักษ์ฝั่งขวาได้ เยี่ยม เจ้ารักษาข้าต่อเลย แล้วพอท่านหมอตรวจชีพจรเมื่อไหร่ก็จัดการหลอกเขาให้ข้าที รับทราบค่ะนายท่าน เริ่มโปรแกรมรักษาตนเองของผู้ใช้งานและดำเนินการเพิ่มเลือด ทุกคนจัดแถวตามกลุ่มนายท่านข้าจะอธิบายเกี่ยวกับการทดสอบในครั้งต่อไปศิษย์ทุกคนจะเข้ารับการทดสอบพร้อมๆกันจนกระทั่งระดับที่สามพวกเจ้าทุกคนต้องเรียนรู้วรยุทธ์ วิธีขั้นพื้นฐานเพื่อทดสอบในระดับที่สองและเพื่อเลื่อนระดับเป็นนักรบชั้นกลางพวกเจ้ามีเวลาทั้งหมดเพียง ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้น มีเวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวันมันน้อยเกินไป จะจำยุทธวิธีได้ทั้งหมดหรือเปล่า พวกเจ้าคงจะสงสัยว่าทำไมครูฝึกถึงได้แบ่งพวกเจ้าออกเป็นยี่สิบกลุ่ม เพราะว่าในอีกสามสัปดาห์ จะมีการแข่งขันระหว่างกลุ่มและมีเพียงสิบกลุ่มเท่านั้นที่สามารถขึ้นสู่ระดับถัดไป นั่นก็หมายความว่าจะมีผู้ตกรอบกว่าครึ่งเลยหรือนี่ บัดซบ กว่ากลุ่มของพวกเราไม่มีสิทธิ์จากพรรคที่อยู่อันดับต้นๆพวกที่อยู่กลุ่มเดียวกับหกพรรคใหญ่ได้เปรียบน่าดูเลย ระดับที่สองเป็นการทดสอบครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ต้องอาศัยความร่วมมือหรือพวกเจ้าจะ หวัดดีใส่กันแล้วก็ กอดคอกันออกจากสำนักพรรคมารพร้อมกันก็ได้ พูดดีได้ไม่นานก็ตัดขวัญกำลังใจกันดื้อๆอีกแล้วเป็นอย่างนี้เสมอเลย กำหนดการวันนี้มีเพียงเท่านี้ พวกเจ้าจงกลับไปพักผ่อนยังที่พักตามกลุ่มที่ได้จัดไว้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครูฝึกวรยุทธ์ที่ยืนอยู่ด้านหน้าของพวกเจ้า จะสอนยุทธวิธีให้กับพวกเจ้าโดย จิตใจที่เมตตา จิตใจที่เมตตาเมื่อกี้ข้าเห็นว่าครูฝึกจัดการเจ้าพวก ที่มันขัดขืนจนสลบแล้วก็ แล้วก็ลากออกไปนี่ ทุกคนแยกย้ายได้ แยกย้ายครูฝึกวรยุทธ์กลุ่มแปดอิมพยอง ศิษย์ลำดับสาม ทำไมถึงยังไม่ไป ข้ามีคำถามที่อยากจะถามครูฝึก ผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยพรรคสยบมารซอนมูกึ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าข้าไม่สามารถตอบคำถามที่เกี่ยวกับการฝึก ข้าทราบ ก็ดีเจ้าอยากรู้อะไร ข้าคิดว่าหัวหน้ากลุ่มแปดน่าจะเป็น หน้าที่ของข้า เอิ่มการเลือกหัวหน้ากลุ่มจะมีขึ้นอยู่ในวันพรุ่ง ทายาทประมุขน้อยจากหกพรรคใหญ่นี่ไม่เห็นกฎเป็นกฎเลย ศิษย์ลำดับที่เจ็ดอยู่ในกลุ่มเดียวกับข้าเขาถูกหามไปยังตำหนักยาขอรับแล้วยัง เราต้องทดสอบกันเป็นกลุ่มแต่หากขาดไปคนหนึ่งกลุ่มของเรา ก็อาจจะสอบตกกันทั้งหมดได้ซึ่งข้าไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นขอรับ โอ้แล้วยังไง ศิษย์ลำดับที่เจ็ดไม่ได้เข้าร่วมพิธีเข้าสำนักในวันนี้ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข้าจึงอยากจะนำเรื่องราวที่ได้ยินไปบอกกล่าวให้ลำดับเจ็ดได้รู้ขอรับ เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าพวกคนชั้นต่ำได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันกับข้า ชะตากรรมของเจ้าก็สิ้นสุดแค่นี้ล่ะ ข้าจะไปหาเจ้าที่ตำหนักยาด้วยตัวเองแล้วจัดการกับแขนขาของเจ้าให้เละเลย เป็นความคิดที่ดี นี่เพิ่งจะวันแรกแต่เจ้าดูจะเข้าใจถึงพื้นฐานของการทดสอบกลุ่มเป็นอย่างดี ข้าขอชมเชยเจ้าจากใจจริง ข้าเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดเห็นของศิษย์ลำดับสาม ครูฝึกคนนี้จะไปที่ตำหนักหลักและนำเรื่องทั้งหมดไปบอกลำดับที่เจ็ดเอง หา เอ่อท่านไม่จำเป็นต้องไปด้วยตัวเองก็ได้ขอรับ ให้ข้าไปศิษย์ทุกคนไม่สามารถเข้าออกตำหนักหลักของสำนักพรรคมารได้หากไม่มีความจำเป็น คิดไม่ถึงว่าจะไม่สามารถเข้าออกตำหนักหลักได้ บัดซบทำไมถึงได้มีข้อห้ามเยอะขนาดนี้ ถึงจะอ้างว่าเป็นผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยของหมู่กลุ่มแห่งพรรคสยบมาร แต่เหตุผลนั้นดันไม่ใช่ผลกับที่ช่วยไม่ได้สินะ รับทราบขอรับ เช่นนั้นแล้วข้าฝากด้วยนะขอรับท่านครูฝึก ได้เลยกลับไปที่พักได้แล้ว ท่านครูฝึก เจ้ามีข้อสงสัยอะไรอีก ถ้าอย่างนั้นไม่ทราบว่าท่านครูฝึก จะบอกกับข้าได้หรือไม่ว่าศิษย์ลำดับที่เจ็ดจะสามารถกลับมาเข้าร่วมการฝึกได้เมื่อไหร่ขอรับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ตอนนี้ก็เย็นแล้วข้าจะบอกเจ้าพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ขอรับขอบคุณขอรับ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะเล่นงานเจ้าในวันที่เจ้ากลับเข้ามายังที่พักก็แล้วกัน จงรีบรักษาแผลช้ำในให้หายล่ะ เจ้าคนชั้นต่ำ ข้าจะทำให้เจ้าได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดอันน่าสยดสยองจนอยากตายเลย